เมื่อเช้านี้นะครับที่ก่อนที่จะเริ่มมีการประชุมสภานะครับท่านนายกนะก็ได้เดินทางมาถึงที่นะรัฐสภานะครับแล้วก็ทันทีที่ท่านได้เดินทางมาถึงนะครับนักข่าวนะครับก็เข้าไปสอบถามเลยทันทีนะครับบอกว่า นักข่าวก็ถามถึงกระแสของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าท่านนายกก็โบกมือปฏิเสธแล้วก็ย้อนถามกลับมาว่าใครออกมาใครเป็นคนตั้งล่ะแล้วใครเป็นคนปรับล่ะเออนะก็เรียกว่าตอบตามสไตล์ท่านนายกนะครับนักข่าวก็เลยถามมีการกดดันมาจากพรรคพลังประชารัฐนะครับและพรรคประชาธิปัตย์ด้วยท่านท่านพลเอกประยุทธ์นะก็กล่าวว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีการปรับแล้วเมื่อถามย้ำว่ายังไม่มีแนวคิดเรื่องนี้ใช่หรือไม่นะฮะนายกก็บอกว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะฮะนักข่าวก็ถามต่ออีกนะว่าอภิปรายเสร็จแล้วจะมีการปรับครม.หรือไม่เนื่องจากยังมีตำแหน่งที่ว่างอยู่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ายังไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นแหละ